Up to Eve Channel.
ขอต้อนรับเข้าสู่ Up to Eve Channel วันนี้เราก็จะมาพูดถึงพวกติ่งบ้าดาราไร้อนาคตทั้งหลาย เฮ้อเฮ้อเฮ้อฉันขอฝากถึงพวกติ่งบ้าดาราไร้อนาคตเอาไว้เลยนะ stare อะไรไม่ทราบ แม่เอาแต่ stare หรือที่ฉันพูดมันไม่จริง คิดว่า stare อย่างนั้นแล้วฉันจะกลัวเหรอ socialize บ้างนะพวกแก หรือที่ไม่ socialize เพราะไม่มีสังคมให้ socialize อุ๊ยลืมไป พวกติ่งมันก็แค่พวกไม่มี charm นี่เนาะ เลยต้องไปเกาะคนมี charm ให้ตัวเองดูมี charm ใช่ปะ พวกติ่งเนี่ยเป็นอะไรที่ absurd มากๆ ไม่รู้พวกเธอรู้ตัวกันบ้างไหมนะว่าพวกเธอเป็นพวก absurd คน absurd อะไม่มีคนคบหรอกนะ ถึงได้ไม่มีสังคมให้ socialize ไง รู้ตัวบ้างเปล่า เป็นไร แค่นี้ก็ทำหน้างั้นแล้วเหรอ พวกติ่งนี่เป็นพวก impatient อยู่แล้วเนาะ แปลกดีเนาะ ไม่ impatient กับดารา แต่โดนพูดความจริงใส่แค่นี้กลายเป็นพวก impatient และมา arrest ฉันข้อหาหมิ่นประมาทได้เลย ฉันไม่กลัวโดน arrest หรอกนะ ตำรวจจะ arrest ฉันได้ยังไง ในเมื่อฉันพูดความจริง ดาราของพวกเธอก็แค่พวก artificial artificial อะรู้จักปะ ก็แค่ของ artificial แล้วก็เอาแต่ไปชื่นชมกันอยู่ได้ ชอบกันนักเหรอ ยิ้ม artificial จากพวกนางๆอะดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ artificial ในใจคืออยากกลับบ้านจะแย่แล้วเมื่อไหร่จะหยุดถ่ายรูป เอาเวลา leisure ไปทำอย่างอื่นดีกว่าปะ เคยรู้บ้างไหมว่าพวกคุณทำ nuisance ให้คนอื่นเขา บางทีจะเดินห้างก็มาถ่ายรูปทาง tight ไปเป็นแถบเลย ต้องเดินแบบ tight สร้าง nuisance ให้คนอื่น ถามจริงมีเวลา leisure มากเหรอ เอา leisure หรือเวลา leisure ของคุณไปดูแลพ่อดูแลแม่ตัวเองดีกว่าไหม หยุดสร้าง nuisance ให้คนอื่นสักที ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบดารา artificial แบบพวก absurd อย่างคุณ พ่อแม่ที่ถือได้ว่าเป็น patron หลักของพวกคุณน่ะ ไม่เคย keen จะไปหาที่ดาราละ keen จะไปหาจัง keen ยังกับพวกเขาเป็น patron หลักแบบพ่อแม่งั้นแหละ patron ที่ให้เงินคุณไปติ่งก็พ่อกับแม่ที่คุณไม่เคยคิดจะ keen ไปหาไม่ใช่หรือไง พอดีกว่าเนาะ ฉันว่าฉันควรหยุด artificial <laughs> ก่อนที่จะมี atmosphere ที่ไม่ดีไปมากกว่านี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นใครอะใส่ garment เหมือนฉันมากเลยอะเฮ้ยติ่ง absurd คนนี้ หน้าเหมือนฉันเลยเนาะ <laughs> พวก artificial พวก absurd ขั้นสุด มีเวลา leisure เยอะมากเลยไง เอาแต่ไปตามติ่ง อืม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 ฮัลโหลว่าไง ฮะ ปางถึง porch ของตึกแล้วเหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่รีบไปถือป้ายไฟช่วยเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยววิ่งไปที่ porch เดี๋ยวนี้เลย รอพี่ไป porch แป๊บหนึ่งรอด้วยนะเฮ้ย โชเฟอร์พี่มาแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่โชเฟอร์ซิ่งเลยนะคะ หนูมีภารกิจต้องไปถือป้ายไฟ <laughs> มี statement ไปเลยดีกว่า ฉัน admit ก็ได้ว่าฉันเป็นติ่งคนหนึ่ง มี dilemma กันเลยทีเดียว <laughs> ก็ admit แล้วไงจะเอาอะไรอีก ฉัน admit แล้ว พ่อแม่หรือ patron ก็คงเป็นห่วงแหละเนาะ แต่หนูอยากจะฝากให้ patron ทั้งหลายเห็นอีกมุมหนึ่งของติ่งนะคะ โอเคมันอาจจะมีมุมไม่ดีมาบ้างเนาะที่เคยได้ยินกันมา แต่วันนี้จะเปิดให้เห็นอีกมิติหนึ่งที่ patron อาจไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่ต้องมา threaten อะไรฉันด้วยนะ ที่ว่าว่าไปเมื่อกี้คือ imitate พวกคนบางส่วนที่ชอบด่าติ่ง imitate เนียนปะ เพราะงั้นไม่ต้องมา threaten ฉัน แค่ imitate เนียนนิดนึง ปรากฏมีคนดูแค่ 3 นาทีแรกเดินออกไปหน้าปากซอย โดน threaten เลยจ้า อย่ามา threaten หนูนะคะ เออแต่คงไม่มีใครมา threaten หรอก เพราะว่า ยอดคนดูที่เห็นว่าดูเนี่ยก็เป็นฉันเองที่ดูอยู่คนเดียว เป็นคน imitate เนียนมากนะคะ จ้างได้จีบได้ ให้ statement ตรงนี้เอาไว้เลยนะคะ ว่าดิฉันเนี่ย เป็นติ่งคุณกัญญ์ณรัณหรือว่าแม่หญิงจันวาดค่ะ แล้วก็เป็นติ่งผู้สาวนักร้องอีกหนึ่งคนก็คือคุณเอม สาธิดาหรือเอม AF ค่ะ เป็น statement ที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆ ไม่ต้อง stall อีกต่อไป เพราะว่า stall มาเยอะแล้วก่อนหน้านี้ stall มาเป็นชั่วโมงแล้วกว่าจะเข้าเรื่อง หัวข้อ stable ที่อยากจะให้ patron เห็นอีกมุมมองหนึ่ง ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ stable มาก ๆ หัวข้อ stable เหล่านี้ประกอบไปด้วย ข้อแรกเป็นติ่งแล้วตังหมดตัว มี dilemma จริง ๆ มี dilemma อันใหญ่หลวงมากถ้าจะพูดไป กลัวคุณปรางกับคุณเอมจะ hesitate ฉันจังเลยอะกลัวพวกนางจะ hesitate ว่าแบบ เฮ้ย ไอแฟนคลับคนนี้รักจริงหรือเปล่า ถ้าบังเอิญได้เข้ามาดูกรุณาอย่า hesitate กันนะคะ คือฉันเป็นคน lean มาก ถ้าวันหน้าวันไหนมีธุรกิจก็คงจะ lean ธุรกิจเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงต้อง lean นางทั้งสองคนที่ดีต่อใจฉันเหลือเกิน พวกนางเป็นคน benevolent กันอยู่แล้วคงจะไม่น่าโกรธฉันหรอก มี statement ตรงนี้ไว้เลยนะคะว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ของพิมพ์ชนก ไม่เคย vanish ไปให้พวกนางเลยสักบาท แม้กระทั่งค่ารถก็ไม่เคย vanish คิดดูค่ารถไม่ vanish อะแล้วเป็นอะไรที่ marvelous มากที่ฉัน ดันได้ของฟรีเยอะมากจากการไปติ่ง marvelous ไหมล่ะ เงินสักบาทไม่เคย vanish แต่เป็นเรื่องที่ marvelous มากที่ทุกครั้งที่ไปติ่งไป seize ของฟรีมาได้ทุกครั้งเลยจ้า อ่ะ เดี๋ยวฉันจะโมให้ดูว่าฉันไป seize อะไรมาบ้าง ไป seize กระติกน้ำจากงานไททันที่คุณปราง เป็น ambassador สินค้านาฬิกาของเขานั่นเองนะคะ ตอนนั้นทางไททันเขาก็ให้ ambassador สินค้าเนี่ย แจกกระติกน้ำให้กับแฟนคลับของ ambassador ถือได้ว่าเป็น ambassador สินค้าที่งามกว่าแม่หญิงใดในสยามแล้ว หลง ambassador แหละดูออก แค่ stare ดวงตา marvelous ของ ambassador ก็ไม่กล้าแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณไททันมากนะคะสำหรับกระติกแล้วก็โมเมนต์ดีๆ กับ Marvelous Ambassador แล้วตอนที่ไปติ่งคุณปรางอีกรอบก็ได้ garment มา 2 ตัว แถมได้บัตรฟรีที่ stage การเดินแบบ stage ให้ดาราดังๆเพียบเลย มาเดินแบบรวมกัน stage พวกเสื้อผ้าที่พวกดาราดังๆออกแบบเอง ซึ่งเป็นดาราที่มี popularity กันทุกคนเลยนะ ถามว่าเป็นดาราที่มี popularity เบอร์ไหน ก็มี popularity ประมาณปันปานเก้าสุภัสรา พี่ออมสุชา พี่วุ้นเส้น พี่แพทณปภา เป็น popularity เบอร์ใหญ่อะเป็นหนึ่งในวันที่ marvelous มากในชีวิตฉัน เปิดโลกอีกใบเลยอะแล้วก็ seize น้ำฟรีตอนที่ช่อง3 stage งานเปิดตัวละคร ช่อง3ส่วนตอนไปติ่งสาธิดา seize จานมาหนึ่งใบ ตอนที่ไปงานกาชาด มีพี่แฟนคลับที่เขาค่อนข้าง benevolent มากๆ คือ benevolent มากจริงๆ เขาให้คูปองสอยดาวอะแจกกับแฟนคลับทุกคนเลย แล้วก็ให้สาธิดากับคู่จิ้นของเขาในยุคนั้นเป็นคนแจก คือพี่คนนั้นเป็นคน benevolent มากๆ หนูกราบขอบคุณในความ benevolent ของพี่จริงๆค่ะ สรุปว่าการที่มาติ่งนางทั้งสองเนี่ย เงินในกระเป๋าไม่เคย vanish ไปไหนเลย เพราะว่าไม่มีเงินในกระเป๋าให้ vanish ไปไหนอยู่แล้ว <laughs> ข้อที่ 3 เป็นติ่งแล้วเสียการเรียน เสียอนาคต ฉัน unite กับแก๊ง Literate โดยเฉพาะเพื่อข้อนี้ เรา unite เป็นแก๊ง Literate เพื่อให้โลกได้รับรู้ว่า การเป็นติ่งก็สามารถ literate ได้ <laughs> ไม่ใช่ เรา unite เป็นกลุ่ม literate เพื่อที่จะบอกว่าเป็นติ่งก็เรียนดีได้ค่ะ ถ้าตัดฉันออกไปไม่ unite กับกลุ่ม literate ซึ่งก็ได้เกรดประมาณ 3.7 ช่วงที่ติ่งหนักมากๆ ยกยอฉันเป็น intellectual เดี๋ยวนี้ intellectual ปะลาอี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 ถ้าไม่นับรวม intellectual อย่างฉันก็มี intellectual อีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นน้องสาวของฉันเอง เป็นน้องที่เจอกันตอนที่ไปติ่งปลางด้วยกันนะคะ พี่ยกให้น้องเฟรมเป็น intellectual เลย คือแบ่งเวลาเก่งมาก พี่ชื่นชมจริงๆ จนทุกวันนี้น้องก็เรียนเตรียมอุดมเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเป็นคน intellectual อยู่พอสมควรแหละ ถึงจะสอบติดเตรียมได้ ถ้าเกิดวัดความสามารถ intellectual เผลอๆน้องได้เยอะกว่าพี่อีกนะ <laughs> ส่วนเรื่องจะโดดเรียนไปเจอคุณกันนรัน ฉันบอกเลยนางมี standpoint ที่ชัดเจนมากๆ เป็นคนที่ stern มากๆ กับการโดดเรียน stern standpoint เลยแหละ ด้วยความที่คุณกันนรันนางก็เป็น intellectual แนวหน้าของห้องเลยก็ว่าได้ นางก็เลยค่อนข้าง stern เรื่องการเรียนมาก มี standpoint ชัดเจนมากว่าห้ามโดดเรียนมาติ่งนาง น้องเฟรมเคยเล่าให้ฟังว่าเคยโดดเรียน ไปติ่งคุณกันนรันอยู่รอบหนึ่ง ด้วยความที่คุณกันนรันนางเป็น intellectual นางก็จับได้สิจ้า โดนดุเลยจ้า stern ของจริง และนี่คือคลิปหลักฐานค่ะ
ได้ทุกวันเลย นั่นดิแล้วทำไมน้องถ่ายไม่ขึ้น โอ๊ย มันเอาลงห้ามโดดเรียนนะคะ
ซึ่งน้องเฟรมกระซิบบอกมานะคะว่า หลังกล้องคือดุกว่านี้มาก ไม่ได้ lenient เหมือนในคลิปเลยนะคะ ในคลิปคือเหมือน lenient ใช่ไหม พอลับหลังกล้องปุ๊บไม่มีความ lenient หลงเหลืออยู่แล้ว ดุเก่งมาก นาง stern เรื่องการเรียนมากจริงๆนะ ริจะรัก intellectual ก็ต้องเป็น intellectual ให้ได้เหมือนนางด้วย นาง resolute เรื่องการเรียนมากแค่ไหน แฟนคลับต้อง determined มากให้ได้เท่านาง ต้อง resolute ให้ได้เท่านาง คือต้องเป็นคน resolute เลยอะนี่จึงเป็นที่มาที่ต้อง determined กับการเรียนหนักมาก เพราะเดี๋ยวคุณกันนรันเขาจะไม่ปลื้มนะคะ มันเป็นเหมือนหนึ่งใน obligation ของการเป็นติ่งคุณกันนรัน คือถ้าคุณจะมาเป็นติ่งคุณกันนรัน คุณต้องมี obligation ข้อนี้ แล้วเป็น obligation ที่ต้องทำให้ได้ด้วยนะ ถ้าเกิด obligation แค่นี้คุณรับไม่ได้ คุณออกจากแก๊งเราไปเลย ปอลอ คุณกันนรันไม่ได้กล่าว obligation เหล่านี้ไว้เลย ฉันพูด obligation พวกนี้ขึ้นมาเอง <laughs> ก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดเป็นคนไม่ docile นางอาจจะไม่ lenient แล้วก็ไม่ถ่ายรูปด้วยก็ได้นะ เพราะงั้นเป็นคน docile ไว้ดีที่สุด เป็นคน docile กับนางอะดีแล้ว เพราะนางก็แนะนำอะไรดีๆจริงๆ อย่าไป violate มาก พวก obligation ดีๆ ทั้งหลายก็อย่าไป violate ให้มันมากนัก คือถ้าเกิดเราไม่ violate มันก็ดีกับตัวเราถูกปะล่ะ เพราะ obligation พวกนั้นมันก็เป็น obligation ที่ดีกับตัวเราอะอย่าไป violate เลย docile กับกันนรันให้มากๆ แล้วพวกเธอจะได้รอยยิ้ม complimentary จากนาง รอยยิ้ม complimentary อันนี้เป็นรอยยิ้ม complimentary ที่พวกเธอสามารถเก็บรอยยิ้ม complimentary อันนี้ไปฝันหวานได้อีกหลายคืนเชื่อฉัน ดีกว่าโดนดุเยอะ คือต่อให้คุณจะเป็นคนแบ่งเวลาเก่งแค่ไหน เช่นน้องเฟรมพี่ว่าน้องแบ่งเวลาเก่งมากจริงๆ แต่ก็ไม่ได้นะคะ คุณกันนรันเขาเป็นคน stern เรื่องนี้มากๆ ข้อ 4 เป็นติ่งแล้วไม่มีสังคม โทษนะคะ ได้เพื่อนเยอะมากเลยค่ะจากการมาติ่ง ได้ socialize กับสังคมที่แตกต่างจากในโรงเรียนด้วย คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากจริงๆ ข้อ 5 ดาราไม่ได้รักติ่งจริง คือถ้าเกิดเขา artificial ความรู้สึกเขาอะมันก็คงทำได้ไม่นานหรอกค่ะ ถูกไหม ถ้าเขาไม่อยากอยู่ถ่ายรูปกับแฟนคลับ เขาหลบไปหลังงานรีบขึ้นรถกลับบ้านก็ได้ด้วยซ้ำ แต่อันนี้เขาเลือกที่จะอยู่ถ่ายรูปด้วย ถ้าเกิดมี leisure คือเขาไม่ต้องอยู่ก็ได้อะแต่เขาก็เลือกที่จะอยู่ เขาไม่ต้องเป็นคน stern กับเรื่องนั่นเรื่องนี้ของเราก็ได้ อย่างเรื่องถ่ายรูปแล้วขวางทางอะอย่าได้คิดเลยนะว่าจะเกิดขึ้นกับแฟนคลับคุณกัญญ์ณรัณ ไม่ใช่อะไรผู้จัดการนางดุมาก <laughs> หนูจะไม่บอกนะคะว่าพี่เขาชื่อพี่ทอย ทุกคนอย่าขวางทางสิคะปึ๊บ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 หลบกันเป็นแถวจ้า กัญญ์ณรัณว่า stern แล้ว ผู้จัดการคุณกัญญ์ณรัณ stern กว่า หนูแค่ imitate ฮ่าฮ่านะคะพี่ พี่ห้ามโกรธหนูนะ อย่าขวางทางสิคะ <laughs> ส่วนของคุณสาธิดาคือสาธิดาจะพาไปถ่ายรูปในที่ที่แบบมันกว้างมากๆเลยอะมันก็เลยจะไม่ขวางทางคนอยู่แล้ว สุดท้ายนี้อยากบอก patron ของทุกๆคนนะคะ ว่าพ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เขาดูแลหนูดีมาก
ส่วนใครที่เคยมีประสบการณ์ติ่งอย่างไรบ้างก็มาแชร์กันข้างล่างได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่าง
ช่างอิ่มเอมใจดีจัง ดังอยู่ในภวังค์รักเสน่หา ชอบมองแววตาเวลา มุ่งมั่นเกินใคร ใจ สั่น